สวัสดีค่ะ นักเรียนพบกับครูเหมียวเช่นเคยในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้ในหนังสือเรียนภาษาพาที จากคลิปที่ผ่านมาเราได้เรียนในบทเรียนบทที่ 7 แล้วใช่ไหมคะ เรื่องเพื่อนรักเพื่อนเล่น วันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้ในส่วนของการอธิบายเพิ่มเติมความรู้ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไป เรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เรามารู้จักกับจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยนะคะ 1. ฟัง แล้วตอบคำถามและเล่าเรื่องได้ถูกต้อง 2. อ่านเรื่องที่เล่าได้ถูกต้อง 3. คาดคะเนเหตุการณ์จากเรื่องที่อ่านได้ 4. อ่านออกเสียงคำ พยัญชนะ สระได้ถูกต้อง 5. อ่านเขียนแจกลูกได้ถูกต้อง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ บทที่ 7 เพื่อนรักเพื่อนเล่น เรามาเริ่มเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ เรามาฝึกอ่านเขียนพยัญชนะไทยกันเลยนะคะ ตัวอย่างการอ่านออกเสียงนะคะ คอควายอ่านว่าคอ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ คอควายอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ ชอช้างอ่านว่าชอ ซอโซ่อ่านว่าซอ ยอหญิงอ่านว่ายอ ทอทหารอ่านว่าทอ ทอธงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ พอพานอ่านว่าพอ ฟอฟันอ่านว่าฟอ พอสำเภาอ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรืออ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่าลอ วอแหวนอ่านว่าวอ และตัวสุดท้ายนะคะ หอนกฮูกอ่านว่าฮอ ฝึกอ่านฝึกทบทวนบ่อยๆนะคะเด็กๆ ต่อไปจะเป็นการอ่านเขียนสระนะคะ ตัวแรกสระอะอ่านว่าอะ สระอิอ่านว่าอิ สระอึอ่านว่าอึ สระอุอ่านว่าอุ เรามารู้จักรูปและชื่อของวรรณยุกต์กันนะคะ ตัวนี้คืออะไรคะเขียนเหมือนเลข7ไทย เขียนไว้ข้างบนนะคะ เวลาเขียนเราจะเขียนไว้ข้างบน พยัญชนะ ถ้าคำไหนมีสระเราก็เขียนข้างบนสระนะคะ ตัวนี้เราเรียกว่าไม้ตรี ตัวนี้เหมือนเครื่องหมายบวกนะคะ เราเรียกว่าไม้จัตวา เรามาฝึกอ่านแจกลูก คำที่ผสมด้วยสระอะกันนะคะ กออะกะ จออะจะ ตออะตะ บออะบะ ปออะปะ ออะอะ ต่อไปนะคะเป็นการอ่านแจกลูกคำที่ผสมด้วยสระอิ อักษรกลุ่มแรกจะอยู่ อักษรอะไรคะ เป็นอักษร อะไรคะ อักษรกลาง กออีกิ จออีจิ ตออีติ บออีบิ ปออีปิ ออีอิ ต่อไปนะคะ ขออึคือชออึชึ ถออึทึ ผออึผึ สออึสึ หออึหึ คำต่อไปนะคะ คออุคุ ชออุชุ ทออุทุ นออุนุ มออุมุ ลออุลุ เป็นไงกันบ้างคะ ฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระต่างๆแล้ว ทีนี้เรามาฝึก สะกดคำกันนะคะ คำแรก มาชิ อุ๊ยไม่ใช่ลูกคุณครูออกเสียงผิดเป็นมาซิ พยัญชนะ คำแรกนะคะคำว่ามา พยัญชนะคือมอม้าสระคือสระอาเราก็จะมาสะกดว่ามออามา ส่วนคำที่สองซอโซ่ กับสระอี เราก็จะสะกดว่าซออีซิเรานำสองคำมารวมกันก็จะได้คำใหม่ว่ามาซิ มาซิลูกมามาหาคุณครูมาซิลูกมามาแปลว่าเรียกให้มาหานะคะ และคำต่อไป คำว่าฮึฮึ พยัญชนะ ก็คือหอหีบ สระคือสระอึ สะกดว่าหออึฮึ คำที่สองก็เป็น พยัญชนะก็หอหีบเช่นเดิมแล้วก็เป็นสระอึเหมือนเดิม หออึฮึ อ่านว่าฮึนะคะ สองคำนี้มารวมกันก็จะเป็นฮึฮึ คำต่อไปนะคะ ปุ ปะ พยัญชนะ คำแรกปอปาสระอุ สะกดว่าปออุปุ คำที่สองนะคะปอปาสระอะอ่านว่าปออะปะนำสองคำมารวมกันก็จะได้ ปุปะ คำต่อไปนะคะ ฮือฮือฮออือฮือนะคะฮือฮือ พยัญชนะคือฮอนกฮูก สระคือสระ อือสระอือถ้าไม่มีตัวสะกดเราจะมีออ่างอยู่ข้างหลังเด็กๆจำไว้นะคะ สะกดว่าฮออือฮือ คำที่สองก็ฮออือฮือนำสองคำมารวมกันก็จะได้ฮือฮือ คำต่อไปนะคะ คำว่านะจ๊ะ พยัญชนะคำแรกนอหนูสระอะ วรรณยุกต์ไม่มีสะกดว่านออะนะ คำที่สองจอจานสระอะวรรณยุกต์คือไม้อะไรคะลูกไม้ตรี จออะจะไม้ตรีจ๊ะ นำมารวมกันอ่านว่านะจ๊ะ คำต่อไปนะคะคำว่า แม่จ๋า พยัญชนะคำแรกมอม้าสระแอวรรณยุกต์คือไม้เอก สะกดว่ามอแอแม่ไม่เอกแม่ คำที่สองจอ กับสระอะไรคะจอจานกับสระอา วรรณยุกต์คือไม้ จัตวาจออาจาไม่จัตวาจ๋านำมารวมกันแล้วได้คำว่าแม่จ๋า อย่าลืมนะคะเด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำอยู่บ่อยๆถ้าเราฝึกบ่อยๆจะทำให้เราอ่านออกเขียนได้พบกันใหม่ในบทเรียนหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย